สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะมานำเสนอเรื่องเอ่อพลาสติกนะคะอ่าพลาสติกนะคะก็คือการขยายธุรกิจแบบแนวคิดการสร้างมูลค่านะคะ ภาพรวมของธุรกิจกลุ่มบริการนะคะ ธุรกิจบัตรแท่งเป็นธุรกิจเครื่องสำอางที่มุ่งเน้นการตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ยุคใหม่ที่ต้องการความสะดวกรวดเร็วและความสวยเป็นแบบธรรมชาติ บัตรแท่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้งานง่ายอยู่ในรูปแบบแท่งพกพาสะดวกและสามารถใช้งานได้ในชีวิตประจำวัน เหมาะสำหรับผู้เริ่มแต่งหน้านะคะ แล้วก็ผู้ที่มีเวลาแบบจำกัดนะคะ แล้วก็บัตรแท่งมีจุดเด่นด้านการใช้งานที่ไม่ซับซ้อน สามารถทาและเกลี่ยได้ง่าย ให้แก้มมีสีสันสดใสแล้วก็กลมกลืนกับผิวนะคะ แล้วก็บางสูตรสามารถใช้ได้ใช้ได้หลายจุด เช่น แก้ม ปาก หรือว่าตานะคะทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกคุ้มค่าแล้วก็ประหยัดเวลาในการแต่งหน้าด้วยนะคะ ในด้านคุณค่าทางธุรกิจนะคะ บัตรแท่งช่วยส่งเสริมความมั่นใจให้กับผู้ใช้แล้วก็ทำให้ใบหน้าดูมีสุขภาพดี และช่วยลดความยุ่งยากในการแต่งหน้า นอกจากนี้ยังตอบโจทย์เทรนด์ความงามแบบเรียบง่ายแล้วก็เป็นธรรมชาตินะคะ ซึ่งกำลังได้รับความนิยมในปัจจุบัน ธุรกิจบัตรแท่งไม่ได้มอบเพียงสินค้าเท่านั้นแต่ยังรวมถึงบริการที่ช่วยสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า เช่น การให้คำแนะนำในการเลือกเฉดสีให้เหมาะสมกับสีผิว แล้วก็การแนะนำวิธีการใช้งานสำหรับมือใหม่ การให้ความรู้เกี่ยวกับการแต่งหน้า แล้วก็รวมถึงการดูแลหลังการขายนะคะ แล้วก็เราเนี่ยรับฟังปัญหาความคิดเห็นของลูกค้าด้วย ต่อไปนะคะเป็นคุณเอกกรอบแนวคิดสำหรับนำไปปฏิบัติจริงนะคะ เป็นแนวทางที่สามารถนำไปใช้ปฏิบัติจริง แล้วก็เพื่อวางแผนการขยายธุรกิจบัตรแท่งอย่างเป็นระบบนะคะอ่าผลิตภัณฑ์เดิมแล้วก็ตลาดเดิมนะคะ ก็คืออย่างเช่น การใช้สื่อออนไลน์ ประชาสัมพันธ์จุดเด่นของสินค้า แล้วก็จัดกิจกรรมส่งเสริมการขายผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ ก็จะเป็นพัฒนาสินค้าเพื่อตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของลูกค้านะคะอ่าตลาดใหม่ก็จะอย่างเช่น ขยายช่องทางการจำหน่ายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์เพิ่มเติมแล้วก็เจาะกลุ่มลูกค้าใหม่เช่นนักเรียนนักศึกษาแล้วก็วัยทำงานนะคะ ต่อไปเป็น Data Collection เอ่อหนึ่งนะคะ ประเด็นที่อยากรู้ก็คือความต้องการของผู้บริโภคที่มี เออหนึ่งนะคะ ประเด็นที่อยากรู้ก็คือความต้องการของผู้บริโภคที่มีต่อบัตรแท่งแล้วก็ปัจจัยที่มีผลต่อการตัดสินใจซื้อสองการเก็บข้อมูลก็คือสำรวจความคิดเห็นของผู้บริโภคด้วยแบบสอบถามแล้วก็สอบถามกลุ่มตัวอย่างที่เคยใช้นะคะ แล้วก็สามข้อมูลที่ได้รับก็คือผู้บริโภคส่วนใหญ่ให้ความสำคัญกับความสะดวกในการใช้งาน แล้วก็บัตรแท่งที่ให้ลุคเป็นธรรมชาติ
แล้วก็ in ไอแล้วก็อันนี้นะคะ consume job นะคะ สิ่งที่ลูกค้าต้องการ แต่งหน้าให้ดูสดใสและเป็นธรรมชาติในชีวิตประจำวัน เพิ่มความมั่นใจก่อนออกจากบ้านหรือทำกิจกรรมต่างๆ
อ่า
Pain ปัญหาหรือความสะดวกหรือความไม่สะดวก ไม่มีเวลาแต่งหน้ามาก ใช้เครื่องสำอางหลายชิ้นทำให้ยุ่งยาก เครื่องสำอางมีขนาดใหญ่ พกพาไม่สะดวก บัตรบางประเภทเกลี่ยยาก หรือดูไม่เป็นธรรมชาติ เจนประโยชน์ที่ลูกค้าได้รับ แต่งหน้าได้รวดเร็วและง่ายขึ้น ใบหน้าดูสดใส และเป็นธรรมชาติ สะดวกต่อการพกพาและใช้งานได้ทุกที่ ใช้สินค้าเพียงชิ้นเดียวแต่คุ้มค่า ต่อไปจัดลำดับความสำคัญของข้อมูล ลำดับความสำคัญของปัจจัยใน Costume Job ผู้ใช้ต้องการเครื่องสำอางที่สามารถใช้งานได้สะดวกและรวดเร็วในชีวิตประจำวัน สอง ผู้ใช้ต้องการผลิตภัณฑ์ที่สามารถใช้ได้หลากหลายบริเวณ เช่น แก้ม แล้วก็ตาค่ะเปลือกตา สาม ผู้ใช้ต้องการพกพาเครื่องสำอางติดตัวโดยไม่ต้องเปลืองพื้นที่ในกระเป๋า สี่ ผู้ใช้ต้องการลุคที่ดูเป็นธรรมชาติ เหมาะกับการใช้งานได้หลายโอกาส ลำดับความสำคัญของปัจจัยใน Gain หนึ่ง ช่วยประหยัดเวลาในการแต่งหน้า สอง ให้สีสันดูเป็นธรรมชาติและกลมกลืนกับผิว สาม ใช้งานง่าย เหมาะกับสำหรับผู้เริ่มต้นแต่งหน้า สี่ เพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ใช้ระหว่างวัน ลำลำดับความสำคัญของปัจจัยใน Pain หนึ่ง เครื่องสำอางบางชนิดมีขนาดใหญ่พกพาไม่สะดวก สอง การแต่งหน้าหลายขั้นตอนทำให้เสียเวลา สาม ผลิตภัณฑ์บางประเภทอาจใช้งานยาก เปิดยาก หรือว่าสีไม่สม่ำเสมอ สี่ เครื่องสำอางอาจเลอะเทอะหรือแตกหักระหว่างการพกพา Generate Idea Gen Creator สิ่งที่สร้างคุณค่าให้แก่ผู้ใช้ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้ที่ต้องการความคล่องตัว สอง ลดขั้นตอนการใช้เครื่องสำอางหลายชิ้น สาม เพิ่มความมั่นใจให้ผู้ใช้ผู้ใช้ด้วยลุคที่ดูเป็นธรรมชาติ Product or Service ก็คือสินค้าหรือบริการ มีขนาดกระทัดรัดเหมาะสำหรับการพกพาและใช้งานนอกสถานที่ สอง เนื้อผลิตภัณฑ์ให้ความชุ่มชื่นและสีสันดูเป็นธรรมชาติเออธรรมชาติ สาม ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางประเภท blush on แบบแท่ง การแก้ไขปัญหาหรือ pain หรือ pain ลดความยุ่งยากในการเลือกผลิตภัณฑ์หลายประเภท สอง ลดความเสี่ยงของเครื่องสำอางแตกหรือหกระหว่างการพกพา ให้คะแนนไอเดีย Costume Job สิ่งที่ลูกค้าต้องการทำคือ หนึ่ง ใช้เครื่องสำอางที่ใช้งานง่ายและรวดเร็ว สอง สีติดทนชัดเกลี่ยง่ายทิ้ง stain สาม เพิ่มความมั่นใจให้กับตนเองก่อนออกจากบ้าน Gain สิ่งที่ลูกค้าคาดหวังหรือได้รับประโยชน์ ประโยชน์ประหยัดเวลาในการแต่งหน้า ใบหน้าดูมีสีสันขึ้น ใช้งานสะดวกไม่ซับซ้อน Pain ปัญหาหรืออุปสรรคของลูกค้า ไม่มีเวลาแต่งหน้าอย่างละเอียด เครื่องสำอางบางชนิดเปิดใช้งานยาก หรือแพ็กเกจอาจแตกหักง่าย Product and Service สินค้าและบริการ เครื่องสำอางรูปแบบแท่งพกพาสะดวก blush แท่ง Body Tree Blush ผลิตภัณฑ์แต่งหน้าเพื่อเพิ่มสีสันให้ใบหน้า Gen Creator สิ่งที่ช่วยสร้างประโยชน์ให้ลูกค้า รูปแบบแท่งใช้งานง่ายและรวดเร็ว เนื้อ blush เกลี่ยง่ายให้ดูสีเป็นธรรมชาติ มีขนาดกระทัดรัดเหมาะสำหรับการพกพา ใช้เพียงชิ้นเดียวหน้าก็ทำให้ดูสดใสขึ้น Pain รีรีรีสิ่งที่ช่วยแก้ปัญหาของลูกค้า ลดเวลาการแต่งหน้าไม่ต้องพกเครื่องสำอางหลายชิ้น ช่วยลดปัญหา blush เกลี่ยง่ายหรือเลอะเทอะ
วิธีและขั้นตอนในการทำ prototype นะคะ ศึกษา ศึกษาความต้องการของลูกค้าและปัญหาที่พบในการใช้บัตร สอง วิเคราะห์ข้อมูล Customer Job Pain และ Gain สาม ออกแบบแนวคิดผลิตภัณฑ์บัตรแท่งให้ตอบโจทย์ลูกค้า สี่ กำหนดรูปแบบสินค้า เช่น ขนาด สี และการใช้งาน ห้า ออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้สวยงามและพกพาสะดวก หก สร้างต้นแบบผลิตภัณฑ์ เจ็ด ทดลองใช้งานต้นแบบกับกลุ่มเป้าหมาย แปด รับฟังความคิดเห็นและเสนอข้อมูล และเสนอแนะจากผู้ทดลองใช้ เก้า ปรับปรุงและพัฒนาต้นแบบให้เหมาะสมยิ่งขึ้น สิบ เตรียมพร้อมสำหรับการนำไปผลิตและใช้งานจริง เดี๋ยวขึ้นภาพนะคะ วิธีการทดสอบตลาดนะคะ ทดสอบกับใคร หนึ่ง ทดสอบกับนักเรียนนักศึกษา สอง กลุ่มวัยรุ่น กลุ่มวัยทำงานตอนต้นอายุประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ ปี สาม ผู้ใช้เครื่องสำอางในชีวิตประจำวัน สี่ ผู้ที่ชอบความสะดวกรวดเร็วและพกพาง่าย ทดสอบอย่างไร หนึ่ง แจกทดลองใช้บัตรแท่งในกลุ่มตัวอย่าง สอง ทดให้ทดลองแต่งหน้าในสถานการณ์จริง เช่น ระหว่างวันสีบัตรติดชัดไหม สาม ใช้แบบทดสอบถามความพึงพอใจ หลังจากการใช้งาน สี่ รับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะโดยตรงจากผู้ทดลองใช้ ประเด็นการทดสอบนะคะ หนึ่ง เนื้อบัตรเหลวหรือแข็งเกินไปหรือไม่ สอง เนื้อสัมผัสของบัตรเกลี่ยง่ายไม่เป็นคราบหรือไม่ สาม ความติดทนของสีระหว่างวัน สี่ ความเหมาะสมของผิวและสีบัตร ห้า บรรจุภัณฑ์สามารถเปิดปิดได้หรือไม่ Next step นะคะ หนึ่ง วิเคราะห์การ อืมเอาใหม่หนึ่ง วิเคราะห์ผลการทดสอบตลาด นำข้อมูล นำข้อมูลจากแบบสอบถามความคิดเห็น และพฤติกรรมในการใช้งานของกลุ่มทดลองมาวิเคราะห์ สอง สรุปประเด็นที่ลูกค้าให้ความสำคัญมากที่สุด สาม นำผลการวิเคราะห์มาปรับสู่สีสันรูปแบบบรรจุภัณฑ์ สี่ กำหนดกลยุทธ์ด้านราคา ห้า เตรียมความพร้อมก่อนออกสู่ตลาดจริง อันนี้คือ business model นะคะ
ก็ก็ feel แบบการที่เราจะขายออกนอกตลาดยังไงค่ะ โอเค
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ